วันนี้ผมตื่นเต้นมากที่จะพาทุกท่าน ย้อนเวลากลับไปสำรวจเรื่องราวของตลาดหุ้นแห่งหนึ่ง ที่ไม่ได้เป็นแค่สถานที่ซื้อขายหลักทรัพย์ แต่เป็นสัญลักษณ์ของนวัตกรรมการเติบโต และเป็นบ้านของบริษัทเทคโนโลยีที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกหลายแห่ง ใช่แล้วครับ เรากำลังจะพูดถึงตลาดหุ้น Nasdaq นั่นเองครับ สวัสดีครับ พบกับช่องนักคิด มั่งคั่ง Wealth Thinker ก่อนรับชม เนื้อหาจะขอเกริ่นซีรีส์พอดแคสต์นี้ ว่าเราจะเอาสรุปความรู้จากหนังสือและบทความต่างๆ มาเรียบเรียงเพื่อแบ่งปันความรู้ และวิธีการเคล็ดลับต่างๆ เพื่อให้ท่านผู้รับชมนำไปใช้ประโยชน์กัน เรามาเริ่มกันเลย ตอน Nasdaq จากไอเดียปฏิวัติสู่ ตลาดหุ้นเทคโนโลยีเขย่าโลก คุณผู้ฟังเคยสงสัยไหมครับว่าตลาดหุ้นที่เต็มไปด้วยบริษัทอย่าง Apple Microsoft Amazon Google หรือ Tesla เนี่ย มันมีที่มาที่ไปยังไง จากจุดเริ่มต้นเล็กๆ กลายมาเป็นมหาอำนาจในโลกการเงินได้อย่างไร วันนี้เราจะมาเจาะลึกประวัติศาสตร์ของ Nasdaq ตั้งแต่ยุคก่อตั้งการฝ่าฟันอุปสรรคการเติบโตอย่างก้าวกระโดด ไปจนถึงบทบาทสำคัญในปัจจุบัน รับรองว่าสนุกและได้ความรู้แน่นอนครับ เหมือนเดิมนะครับ ผมจะเล่าให้ฟังแบบเพื่อนคุยกัน เข้าใจง่ายๆ สไตล์นักคิดมั่งคั่งครับ พร้อมแล้วไปกันเลยครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ เราต้องเข้าใจก่อนว่า Nasdaq เนี่ยย่อมาจาก National Association of Securities Dealers Automated Quotations โอ้โห ชื่อยาวเหยียดเลยใช่ไหมครับ เอาเป็นว่ามันคือสมาคมผู้ค้าหลักทรัพย์แห่งชาติ ที่ใช้ระบบเสนอ ราคาแบบอัตโนมัตินั่นเองครับ จุดเริ่มต้นของ Nasdaq เนี่ยมันมาจากความต้องการที่จะปฏิวัติวงการเลยนะครับ ย้อนกลับไปในช่วงก่อนปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ตลาดหุ้นสำหรับบริษัทที่ไม่ได้จดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ใหญ่ ๆ อย่าง New York Stock Exchange หรือ เอ็น วาย เอส อี เนี่ย มันค่อนข้างจะกระจัดกระจาย แล้วก็ไม่ค่อยมีประสิทธิภาพเท่าไหร่ ส่วนใหญ่จะเป็นการซื้อขายนอกตลาด หรือที่เรียกว่า Over the Counter โอ ที ซี ซึ่งมันช้าไม่โปร่งใส แล้วก็ติดตามราคายากครับ ทีนี้คณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์ของสหรัฐอเมริกา หรือ เอส อี ซี เนี่ย ก็เลยมองเห็นปัญหานี้ครับ เลยกระตุ้นให้ National Association of Securities Dealers เอ็น เอ เอส ดี ซึ่งเป็นองค์กรกำกับดูแลตัวเองของกลุ่มโบรกเกอร์เนี่ย ลองหาวิธีทำให้ตลาด โอ ที ซี มันทันสมัยขึ้นหน่อยสิ และนั่นแหละครับ คือจุดกำเนิดของไอเดียสุดยิ่งใหญ่ เอ็น เอ เอส ดี ก็เลยพัฒนาสิ่งที่เรียกว่าเป็นตลาดหุ้นอิเล็กทรอนิกส์แห่งแรกของโลกขึ้นมา ใช่แล้วครับคุณผู้ฟัง Nasdaq คือผู้บุกเบิกตัวจริง เปิดทำการครั้งแรกเมื่อวันที่ แปด กุมภาพันธ์ปี ห หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ครับ ลองนึกภาพตามนะครับ ในยุคที่ตลาดหุ้นอื่น ๆ ยังใช้คนตะโกน ซื้อขายกันบนฟลอร์ หรือเคาะกระดานกันอยู่เลย Nasdaq มาพร้อมกับระบบคอมพิวเตอร์ครับ มันไม่ใช่ฟลอร์ซื้อขายแบบเดิม ๆ แต่เป็นเครือข่ายของจอคอมพิวเตอร์ที่แสดงราคาเสนอ ซื้อเสนอ ขายแบบเรียลไทม์ มันเหมือนกับเป็นการยกเครื่องระบบการซื้อขายหุ้นครั้งใหญ่เลยครับ ทำให้การซื้อขายมันรวดเร็วขึ้น โปร่งใสขึ้น แล้วนักลงทุนก็เข้าถึงข้อมูลได้ง่ายขึ้นเยอะ นี่คือ big idea ของ Nasdaq เลยครับ คือการนำเทคโนโลยีมาปฏิวัติ วงการการเงิน ซึ่งมันก็สอดคล้องกับคลื่นลูกใหม่ของบริษัทเทคโนโลยี ที่กำลังจะเกิดตามมาในไม่ช้าครับ ในช่วงแรก ๆ ที่ Nasdaq เปิดตัวเนี่ย หลายคนก็อาจจะยังมองว่าเป็นตลาดรอง เป็นตลาดสำหรับบริษัทเล็ก ๆ หรือบริษัทที่ยังไม่ใหญ่พอจะไป list ใน เอ็น วาย เอส อี ได้ แต่ Nasdaq ไม่ได้หยุดแค่นั้นครับ ด้วยความที่เป็นระบบอิเล็กทรอนิกส์ มันมีความยืดหยุ่นสูง ค่าใช้จ่ายในการ list ก็น้อยกว่า มันเลยกลายเป็นแหล่งรวมของบริษัทหน้าใหม่ ไฟแรง โดยเฉพาะอย่างยิ่งบริษัทในกลุ่มเทคโนโลยีครับ บริษัทอย่าง Intel หรือ Microsoft เนี่ย ก็เลือก list ใน Nasdaq ในช่วงแรก ๆ นะครับ หรืออย่าง Apple ที่เข้ามาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ แล้วก็ Amazon ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด บริษัทเหล่านี้เติบโตไปพร้อม พร้อมกับ Nasdaq เลยครับ จากบริษัทเล็ก ๆ กลายเป็นยักษ์ใหญ่ของโลก ทั้งตัวตลาดเองและบริษัทที่อยู่ในนั้น พอเข้าสู่ยุค แปดสิบ และโดยเฉพาะอย่างยิ่งยุค เก้าสิบ เนี่ย โลกเราก็ได้เห็นการเติบโตอย่างบ้าคลั่งของอุตสาหกรรม คอมพิวเตอร์ อินเทอร์เน็ต และเทคโนโลยีต่างๆ ใช่ไหมครับ Nasdaq กลายเป็นเหมือนสัญลักษณ์ของยุค .com เลยครับ บริษัทเทคเกิดใหม่ผุดขึ้นเป็นดอกเห็ด ต่างก็พากันระดมทุน แล้วก็เข้ามา list ใน Nasdaq ดัชนี Nasdaq Composite พุ่งทะยานจากประมาณ หนึ่งพัน จุดในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า ไปแตะระดับสูงสุดที่กว่า ห้าพัน จุดในเดือนมีนาคม ปี สองพัน โอ้โห มันเป็นช่วงเวลาที่ร้อนแรงสุดๆ ครับทุกคน พูดถึงแต่หุ้นเทคหุ้นอินเทอร์เน็ตใคร ใครก็อยากจะรวยทางลัดจากหุ้นเหล่านี้ แต่คุณผู้ฟังครับ อะไรที่มันขึ้นเร็วเกินไป มันก็มักจะมีจุดที่ต้องสะดุดใช่ไหมครับ ปาร์ตี้สุดเหวี่ยงของยุค .com มันก็ต้องมีวันเลิกราครับ ประมาณช่วงปี สองพัน ถึง สองพันสอง ฟองสบู่ .com ก็แตก หุ้นของบริษัทเทคโนโลยีหลายแห่งที่เคยมีมูลค่าสูงลิบลิ่วดิ่งเหว แบบไม่ทันตั้งตัวเลยครับ บริษัทที่เคยถูกมองว่าจะเป็นอนาคต บางแห่งก็ล้มละลายหายไปกับตา เช่น เพจ ดอท คอม หรือ Webvan ที่หลายคนอาจจะยังจำได้ ดัชนี Nasdaq Composite ร่วงลงไปกว่า เจ็ดสิบแปดถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์จากจุดสูงสุดเลยนะครับ เรียกว่าเจ็บหนักกันทั่วหน้าเลยครับ มันเป็นวิกฤตการณ์ครั้งสำคัญที่ทำให้ทั้งนักลงทุนและตัวตลาด Nasdaq เองได้เรียนรู้บทเรียนราคาแพงมากๆ เกี่ยวกับความเสี่ยงการประเมินมูลค่าที่แท้จริงของธุรกิจ และความสำคัญของพื้นฐานที่แข็งแกร่งครับ ถึงแม้จะเจอวิกฤตฟองสบู่ .com แตกเข้าไปเต็มๆนะครับ แต่ Nasdaq ก็ไม่ได้ล้มหายตายจากไปไหนครับ ตรงกันข้ามเลย มันกลับแข็งแกร่งขึ้น และมีการปรับตัวครั้งสำคัญครับ ในปี สองพันหก Nasdaq ได้แยกตัวออกจาก เอ็น เอ เอส ดี อย่างเป็นทางการ แล้วก็เริ่มดำเนินการในฐานะตลาดหลักทรัพย์แห่งชาติเต็มตัวครับ จากนั้นในปี สองพันแปด ก็ได้ไปควบรวมกับ โอ เอ็ม เอ็กซ์ ซึ่งเป็นกลุ่มตลาดหลักทรัพย์ในแถบสแกนดิเนเวีย กลายเป็น Nasdaq โอ เอ็ม เอ็กซ์ Group ต่อมาในปี สองพันสิบห้า ก็เปลี่ยนชื่อเป็น Nasdaq Incorporated อย่างในปัจจุบัน การควบรวมครั้งนี้ทำให้ Nasdaq กลายเป็นผู้เล่นระดับโลกอย่างแท้จริง มีเครือข่ายตลาดในหลายประเทศ ทั้งในสหรัฐอเมริกาและยุโรปครับ นอกจากการเติบโตในเชิงโครงสร้างแล้วนะครับ Nasdaq ยังคงเป็นผู้นำในด้านนวัตกรรมเทคโนโลยีการซื้อขายอย่างต่อเนื่องครับ จากที่เป็นแค่ระบบแสดงราคา ก็พัฒนาไปสู่การเป็นแพลตฟอร์มการซื้อขายเต็มรูปแบบ มีการนำเสนอผลิตภัณฑ์ และบริการทางการเงินที่หลากหลายมากขึ้น แล้วก็ยังคงเป็นบ้านหลักของบริษัทในกลุ่มเทคโนโลยี นวัตกรรม และบริษัทที่มีการเติบโตสูง หรือที่เราเรียกว่า growth stocks นั่นเองครับ ถ้าเรามองดูบริษัทที่อยู่ในดัชนีสำคัญสำคัญของ Nasdaq อย่าง Nasdaq หนึ่งร้อย นะครับ ซึ่งเป็นดัชนีที่รวมบริษัทนอกกลุ่มการเงินที่ใหญ่ที่สุด หนึ่งร้อย บริษัทแรกที่จดทะเบียนใน Nasdaq เนี่ย เราจะเห็นเลยว่าประมาณ ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์เป็นบริษัทเทคโนโลยี แล้วก็มีกลุ่ม Consumer Services หรือบริการผู้บริโภคอีกประมาณ ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ซึ่งหลาย ๆ บริษัทในกลุ่มนี้ก็เป็นบริษัทเทคโนโลยีที่ให้บริการผู้บริโภคโดยตรง เช่น Amazon หรือ Netflix นั่นเองครับ ส่วนที่เหลือก็จะเป็นกลุ่มสุขภาพ สินค้าอุปโภคบริโภค และอุตสาหกรรมอื่น ๆ ครับ นี่มันสะท้อนให้เห็นภาพชัดเจนเลยนะครับว่า Nasdaq คือหัวใจของเศรษฐกิจยุคใหม่ที่ขับเคลื่อนด้วยเทคโนโลยีจริง ๆ ตลอดระยะเวลากว่า ห้าสิบ ปีที่ผ่านมา Nasdaq ได้ผ่านร้อนผ่านหนาวมามากมายครับ ตั้งแต่การเป็นผู้บุกเบิก ระบบอิเล็กทรอนิกส์ การเป็นศูนย์กลางของยุค .com บูม การเผชิญหน้ากับวิกฤตฟองสบู่แตก วิกฤตการเงิน โลกปี สองพันแปด หรือแม้แต่ความผันผวนจากสถานการณ์โรคระบาดล่าสุด แต่ Nasdaq ก็ยังคงยืนหยัดและพัฒนาตัวเองอยู่เสมอครับ มันได้พิสูจน์ตัวเองแล้วว่า เป็นตลาดที่มีความยืดหยุ่น สามารถปรับตัวเข้ากับการเปลี่ยนแปลงได้ดี และยังคงเป็นพลังสำคัญที่ขับเคลื่อนนวัตกรรม และการเติบโตของบริษัทต่างๆ ทั่วโลกครับ แล้วอะไรคือ ความลับหรือส่วนผสมพิเศษ ที่ทำให้ Nasdaq แตกต่าง และประสบความสำเร็จมาจนถึงทุกวันนี้ ผมว่ามันมีหลายปัจจัยนะครับ อย่างแรกเลยคือการโอบรับเทคโนโลยี ตั้งแต่เริ่มต้นครับ การเป็นตลาดอิเล็กทรอนิกส์แห่งแรกทำให้ Nasdaq มีความคล่องตัวปรับเปลี่ยนได้เร็ว และสามารถนำเสนอบริการที่ทันสมัยอยู่เสมอ สอง คือการโฟกัสไปที่บริษัทแห่งอนาคตครับ Nasdaq เปิดประตูต้อนรับบริษัทใหม่ๆ ที่มีไอเดีย มีนวัตกรรม แม้ว่าในตอนแรกอาจจะยังไม่มีกำไร หรือยังมีความเสี่ยงสูง แต่ Nasdaq ก็ให้โอกาสบริษัทเหล่านี้ในการเข้าถึงแหล่งเงินทุนและเติบโตได้ และ สาม คือ จิตวิญญาณของผู้ประกอบการครับ ผมรู้สึกว่า Nasdaq มี ดี เอ็น เอ ของความเป็นนักสู้ เป็นผู้บุกเบิก ไม่กลัวที่จะลองสิ่งใหม่ๆ ซึ่งมันก็สอดคล้องกับลักษณะของบริษัทส่วนใหญ่ที่เข้ามาจดทะเบียนในตลาดนี้ครับ มองไปในอนาคตนะครับ โลกการเงินและเทคโนโลยียังคงเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว เราเห็นการเกิดขึ้นของสินทรัพย์ดิจิทัล เทคโนโลยีบล็อกเชน หรือการนำ เอ ไอ และ Cloud Computing มาใช้ในตลาดการเงินมากขึ้น ซึ่งผมเชื่อว่า Nasdaq ก็จะยังคงเป็นผู้นำในการนำนวัตกรรมเหล่านี้มาปรับใช้และพัฒนาตลาดให้ก้าวหน้าต่อไปอย่างแน่นอนครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ คุณผู้ฟัง เรื่องราวของ Nasdaq นี่มันน่าทึ่งจริง ๆ นะครับ จากจุดเริ่มต้นที่เป็นเพียงไอเดียที่จะปฏิวัติระบบการซื้อขายหุ้นแบบเดิมๆ กลายมาเป็นตลาดหุ้นเทคโนโลยีที่ทรงอิทธิพลระดับโลก เป็นบ้านของบริษัทที่เปลี่ยนวิถีชีวิตของเราไปมากมาย มันคือบทพิสูจน์ของพลังแห่งนวัตกรรม ความกล้าที่จะเปลี่ยนแปลง และการมองเห็นโอกาสในโลกยุคใหม่จริง ๆ ครับ หวังว่าเรื่องราวที่ผมนำมาเล่าในวันนี้ จะให้ทั้งความรู้และแรงบันดาลใจกับคุณผู้ฟังไม่มากก็น้อยนะครับ ก่อนจากกันไปในวันนี้ ผมอยากจะขอเชิญชวนให้ทุกคนกดไลค์เป็นกำลังใจให้พวกเรากดแชร์ เพื่อแบ่งปันความรู้ดีๆ ให้กับเพื่อนๆของคุณ และที่สำคัญอย่าลืมกด subscribe เพื่อติดตามพอดแคสต์ของเราจะได้ไม่พลาดเนื้อหาดีๆ ในตอนต่อไปนะครับ หากคุณมีคำถาม หรือมีข้อสงสัยเพิ่มเติม สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ พวกเรายินดีที่จะตอบทุกคำถาม สุดท้ายนี้ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟังพอดแคสต์ของเราในวันนี้นะครับ หวังว่าทุกท่านจะได้รับประโยชน์ และนำไปปรับใช้กับชีวิตของตัวเองได้ พบกันใหม่ในพอดแคสต์ตอนหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ